เคมีดีมาก นายณภัทร รับบทป๋าดัน ประกบคู่นางเอกสาวคนสวย สำหรับนายณภัทรเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการเลยแหละค่ะ เพราะว่านอกจากจะทุ่มเทให้กับการทำงานจนผลงานออกมาดีเยี่ยมแล้ว นายยังเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ ล่าสุดนายก็ได้ไปร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่ อย่างโทษฐานที่รักเธอ โดยรับบทเป็นป๋าดัน ประกบคู่กับนางเอกสาวน้องใหม่อย่าง มิ้นท์รัญชรวี วันนี้เราก็เลยนำภาพบรรยากาศภายในงานบวงสรวงละครมาฝากแฟนๆกัน บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศครึกครื้นมากๆ นักแสดงมากหน้าหลายตาสุดๆ แถมเคมีเคใจของคู่พระนางยังดูเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยด้วยค่ะสำหรับละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักเรียนแพทย์อนาคตไกล ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย ชีวิตพลิกผันต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย และกลับมาแก้แค้น คนที่ทำให้ชีวิตของเขาพัง ด้วยการใช้เธอเป็นเครื่องมือเริ่มต้นจากความแค้น แปลเปลี่ยนเป็นความรักที่ไม่มีวันเป็นไปได้ เพราะเป้าหมายของเขาคือการทำลายครอบครัวเธอให้พังพินาศ สปอยแค่นี้ก็น่าติดตามแล้ว เอาเป็นว่าเรามารอดูผลงานของนายกับมิ้นท์กันนะคะ